มาต่อค่ะ มีลูกค้ามาซื้อของ โอ้ย
กินพี่น้องเอ้ยกุ้งหลายแท้ๆ
แซ่บๆ มีได้กินกุ้ง
จนสิอิ่มเลยกุ้งหลายโพด กินกิน น้ำมันสดกุ๊กกุ๊ก หมึกพี่น้องเอ้ย หมึกไข่อยู่พี่น้องหมึกไข่มัน
ครับครับ
สดบัดนี้
กินปลาแดกละคัก มากินก็จะสิเป็นได้ไร บ่คักต้องใจต้องกินปลาแดกแต่ละมื้อ ผักบงบ้านเฮา
ผักบงหนอง
เนื้ออ่อนๆเนื้องาม
อะ
โอ้ย ครับ เมื่ออื่นนี่แหละพายุสิเข้าค่ะ
มื้ออื่นเลยเฮ็ดอะไรกินเนาะ อันนี้อย่างนะ
ตำปูบ่
บ่เขาเอาอย่างนะยำโต่ง
ยำโต่ง
ยำโต่ง
มีหลากหลายเมนูได้พี่น้องเอ้ย
ยำตรงประเทศลาว
มาเด้
ต้องได้กินต้องแซ
อ
ต้องแซ่บต้องได้กิน
่บต้องนัว
สุดจักบาทวะ
มะม่วงเป็นตะลักเนาะข้างบน คักคัก
แบบของเพิ่นได้
โอ้เนาะมันห้อยตรงเลงอยู่พี่น้อง มะม่วงค่ะเป็นตาแซ่บเด้
มันอยู่นอกหัวเนาะ เป็นของเฮาแหละ
วันนี้ก็ยังมีคนรักมากกระถินพี่น้อง มากระถินมากินกับตำมะฮุ่งค่ะ
แซ่บ
แล้วรักมากินตำมะฮุ่งหันคักได้เรากิน
แซ่บคือกัน ใครกินก็แซ่บ
มาพี่น้องฮะ
ครับครับ
ตำกุ้งก็มีแต่กุ้งพี่น้องกุ้ง ตัวใดก็ปูปวดอยู่
แซ่บแซ่บ ฮ้อน
ปลาหมึกใหญ่ทำหน้าบ้านอัน คนกินอยู่บ่คะ
เจ้าของเลยปะ
เจ้าของท้อง
ใหญ่ทำหน้าเจ้าของช่องเลยพี่น้องเลยตัวใดก็ได้
กินหลายคนมันจะแซ่บ บ่เป็นอะไร
มือมักเล่นเนาะ
ใส่ซองโตรส บาทเดียวรส
มะเขือเคือพี่น้อง มาอันนั้นมะเขือเทศเลยล่ะพี่น้องเลย เขามะเขือเคือมันก็อยู่ในเครือแหละเนาะพี่น้องแฮ่เล่นไปอีก
มันอยู่ในเครือแหละเนาะมันอยู่ในถาด
เว้าสิล้อเล่นเด้อพี่น้องเด้อเว้าม่วนเว้าหัว
มามามาพี่น้อง
มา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 
เข้ากล้องเด้อ
มีแต่คนบ่อยากเข้ากองพี่น้องเอ้ยอาย
อายมื้อหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนี้ละมาไหม กินเข้าไป
ครับครับ
กูมาใหม่นี่แห้งกินแซ่บพี่น้องเราอายกล้อง
มีแต่คนอายกอง คือน้ำกันหลายคนมันจะแซ่บ เข้าไป
กินจะแสบท้องไปเลยเนี่ย
สดบัดนี้โอ้ย โคตรโพแล้วคนสดนี่ตายรถ
มื้อแรงนี่ยันนอนกล่องคนกูจูดอยู่
คนแล้วล่ะ เข้าห้องน้ำหมดพี่น้องเอ้ยญาติอย่ามาแรง แทบหลาย จะมาแต่ใส่สาวอันนี้
มาเลยจ้ะ
ซื้อของ
ของบะ บนังนะ
ครับ
เพชรเด้
โอเค
มีแรงมีพลัง
จัก
ประเด็ก
กี่มุกน้ำตาพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายผู้ใดก็ได้
จากห้อง จากเพชร น้ำเด็กกับปุดก่อน
แซ่บ
เผ็ดกับเผ็ด อยากก็อยาก แซ่บก็แซ่บ แซ่บ
มาต่อ
ผักพี่น้องเอ้ย กุ้งบ่แม่นเป็นโล2 โลมันบ่นี่
โลกว่า
พาทุมีแต่กุ้งพี่น้องเอ้ย
หาตำเส้นมังหุ่งบ่มีแล้ว
เออ มีแต่ตอน
มีมื้อนี้อยากกินตำกุ้ง
กับมะเขือของพี่น้องเอ้ย
เพชรมันทื่อ
เออมะเขือมันถึก <laughs> พี่น้องเอ้ยมึงสวยเนี่ย
แต่ก่อนฮัลโหลเลย เกือบ200นะ ตอนนี้ฮัลโหลแล้ว40
เร็ว
บาทพี่น้องเลยถือว่าแท้
ถือขนาดพี่น้องเอ้ย
3 โล 130 บาท
แต่ซื้อมาตากแห้งเนาะ ตากแห้งไว้พี่น้อง
นี่นะเจ้าก็กินใช้น้ำเหนียว อันนี้มักอ่อน
สาวนี่เรากินเซฟขนาดพี่น้องเลย มีแต่คนอายกล้อง
เจ้ายำค่อยๆเจ้าอายบ่
อ่า
มา ผักไส้
แต่เสื้อ
กินเข้าไป แซ่บมันมีวิตามิน มี
ผักมะเขือ
ซอยได้หลายอย่างเด้อ มากผักใส่นะคะ ค่อยไปซื้อมาปั่นกิน
กินได้ก็ดีพี่น้องเลยเป็นยา บ่ขมอะไรเนาะ
ปัจจุบันนี้สิลาพี่น้องไปละบัดนี้ ไปเฮ็ดเวียกแล้วพี่น้องเอ้ย
ลาเนาะบัดนี้เนาะลาพี่น้องเด้อมื้ออื่นเดี๋ยวจะมาลงคลิปใหม่พี่น้อง
ลงคลิปใหม่ มื้อหน้ามื้อใหม่พ้อกัน
เนาะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ เป็นกำลังใจ ให้น้องนางกินแซ่บ
ทางช่อง
เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ